สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมานิตารุ่นแรกนะคะ เป็นนจพของนายประเสริฐสำอาง ทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการผู้พิการทางจิตนะคะ ของสมาคมเหลี่ยมสิริมาฮิล เป้าหมายของศูนย์ก็คือช่วยเหลือผู้ที่อยู่กับโรคจิตเวชแล้วก็ผู้ดูแลจิตเวชนะคะ ก็ต่อไปก็ขอเชิญพบกับนายประเสริฐสำอาง หน้าที่การงานของเขาแล้วก็ภารกิจของเขาในแต่ละวันนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายประเสริฐสำอาง เป็นผู้พิการทางความประพฤติและจิตใจ ได้ทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการคนพิการทางจิตสมาคมเหลี่ยมสิริมาร์ ฮิลล์ ขอขอบคุณบริษัทธรรมชาติซีฟู้ดรีเทลจำกัดที่ได้ว่าจ้างงานผม ขอบคุณครับ ลักษณะงาน ตำแหน่งงานพนักงานบริการคนพิการทางจิต อยู่ที่ศูนย์บริการคนพิการทางจิตสมาคมเหลี่ยมสิริมาร์ ฮิลล์ เช่นทำงานตัดหญ้า ปัดกวาดเช็ดถู ศูนย์บริการคนพิการทางจิต สมาคมเหลี่ยมสิริมาร์ ฮิลล์ อาชีพเสริมของผม คือเลี้ยงปลาดุกขายครับ ส่วนการออมของผมนั้น ฝากเดือนละ สามพัน บาท และซื้อสลากออมสินไปด้วยครับ ส่วนโมเดลวันละสิบบาท ผมบริจาคแบบนี้ทุกปีครับ และจะบริจาคกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไป การทานผักของผม ผมทานผักทุกมื้อเลยครับ และผมปลูกผักสวนครัวไว้ทานเองด้วยด้วยด้วยครับ ส่วนการออกกำลังกายของผม ผมปั่นจักรยานไปทำงานที่สุที่สมาคมทุกวันเลยนะครับ ระยะทางประมาณสองกิโลเมตรครับ ก็ไกลเหมือนกันครับ ผมได้ร่วมปลูกต้นไม้ของคนพิการ สามสิบ ต้น และผมได้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆในชุมชน ส่วนกิจกรรมในชุมชนที่ผมทำเป็นประจำคือ ดูแลผู้พิการทางด้านร่างกาย และผู้ดูแลผู้พิการที่อยู่ด้วยกัน ที่ศูนย์บริการคนพิการทางจิต สมาคมเหลี่ยมสิริมาร์ ฮิลล์ และทำความสะอาดบ้าน อาบน้ำให้ผู้ป่วยที่อยู่กับโรคจิตเวช และลงพื้นที่ทำความสะอาดบ้านล้างห้องน้ำซักผ้าให้กับผู้พิการและผู้อยู่กับโรคจิตเวชด้วยครับ เป้าหมายในชีวิตของผม ผมอยากเรียนจนจบม หก ครับ ตอนนี้ผมกำลังเรียนอยู่มัธยมศึกษาตอนต้นครับ ผมภูมิใจมากครับที่ผมได้มาทำงานอยู่ที่ศูนย์บริการคนพิการทางจิตสมาคมเหลี่ยมสิริมาร์ ฮิลล์ครับ ผมได้ช่วยเหลือผู้พิการด้วยกันและยังมีเงินเก็บด้วยครับ มันทำให้ผมได้เหมือนมีชีวิตใหม่เลยครับ
ที่สุดนี้นะคะ ดิฉันขอขอบคุณบริษัทธรรมชาติซีฟู้ดรีเทลจำกัด ที่ให้การสนับสนุนคนพิการ และหวังว่าจะสนับสนุนการจ้างงานจ้างอาชีพของคนพิการของเราในทุกๆปีนะคะ เงินของท่านมีประโยชน์ต่อคนพิการและชุมชนเป็นอย่างมาก ซึ่งคนพิการของเราและก็ศูนย์บริการของเราให้บริการฟรีนะคะ ไม่คิดตังค์นะคะ ดิฉันขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ